และก็การเปิดตัวรถในครั้งนี้นะครับ ที่อยู่ข้างๆผมเลยก็คือ Ford Ranger Raptor X นั่นเองนะครับ เรียกว่าตัวนี้นะครับ ถือว่าเป็นปลายโมเดลของเขาแล้วก็ว่าได้นะครับ แต่สิ่งที่เพิ่มเติมทำให้ดูเขาเนี่ยมีความแข็งแกร่งขึ้นมาอย่างแรกนะครับ ที่เห็นเด่นชัดเลยก็คือตัวสติกเกอร์นั่นเองนะครับ สติกเกอร์เนี่ยคาดตั้งแต่ฝากระโปรงด้านหน้านะครับ ยาวไปจนถึงด้านหลังนะครับ ทำให้รถเนี่ยดูมีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับ ตามคิ้วต่างๆของเขาก็มีด้วยเช่นกันนะครับ ในส่วนด้านหน้าเนี่ยก็ไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไรมากนะครับ พร้อมกับหูลากที่เป็นหูลากสีแดงด้านหน้านั่นเองนะครับ ถัดมาด้านข้างนะครับ ตัวล้อของเขาเนี่ยก็เป็นล้อจากเป็นสีแบบออกเหลื่อมๆเป็นเกล็ดนะครับ ตอนนี้ก็เป็นสีดำละเข้ากับยางเป็น all terrain นะครับ ก็ตัวนี้ก็ทำให้ยางกับตัวรถเนี่ยดูเข้ากันมากๆครับ ด้านข้างก็อย่างที่บอกนะครับ เป็นสติกเกอร์คาดยาวมาเรื่อยๆนะครับ มือจับประตูของเขาเนี่ยก็จะเป็นสีดำไม่ได้สีเดียวกับตัวรถนะครับ สติกเกอร์อย่างที่บอกนะครับ คาดยาวมาด้านข้าง เชื่อมต่อมาที่ตัวอักษร Raptor ตัวนี้นะครับ พร้อมกับ sport bar นะครับ ตัวนี้ก็จะมีมาให้นะครับ ไม่ต้องแต่งเพิ่มเติมถือว่าเป็นอีกหนึ่งชิ้นนะครับ ที่หลายๆ คนเอาไปใส่ แต่ก็ทำให้ดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ และด้านหลังก็จะมีสติกเกอร์คาดยาวลงมานะครับ ตอนนี้ก็ไปดูในส่วนภายในกันบ้างครับ ครับผมและในส่วนภายในของตัวรถนะครับ สิ่งแรกที่เห็นเลยนะครับ กับการเดินด้ายแดงต่างๆนะครับ ตามคลิปนะครับ ตัวเบาะหรือคอนโซลหน้าต่างๆนะครับ เป็นด้ายสีแดงพร้อมกับภายในที่มันเป็นสีดำเนี่ยทำให้ได้บรรยากาศที่มีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับ เรียกว่าเดินตั้งแต่พวงมาลัยตัวเบาะแล้วคอนโซลต่างๆนะครับ ที่เป็นหุ้มหนังเนี่ย จะเดินด้ายแดงทั้งหมดพร้อมกับคอนโซลด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นสีออกดำๆนะครับ แต่ลายเนี่ยคล้ายๆ Kevlar แต่ก็ไม่ใช่ซะทีเดียวนะครับ พร้อมกับมือจับประตูเนี่ยกลอนประตูเปิดประตูต่างๆเนี่ยก็เป็นลมดำๆคือเป็นโครเมียมแบบดำเงานะครับ อันนี้ก็ถือว่าสวยมากนะครับ คือบรรยากาศโดยรวมในภายในห้องโดยสารเนี่ยทำให้รู้สึกว่ารถเนี่ยมีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับครับผมสำหรับ Ford Ranger Raptor X ตัวนี้นะครับ เรียกว่าการตกแต่งของเขาเนี่ยออกไปแนวทางสปอร์ตนะครับ คือมีสติ๊กเกอร์คาดรอบคัน พร้อมกับ sport bar และภายในเนี่ยเดินด้วยด้ายสีแดงเนี่ยทำให้รถอ่ะดูมีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับ และเรียกว่าครั้งนี้ถือว่าน่าจะเป็นปลายโมเดลของเขาแล้ว แต่ว่าก็ยังมีความพรีเมียมอยู่ดีนะครับพอด้วยราคาของเขาอยู่ที่ 1,729,000 บาทเนี่ยคือเขาไม่ได้แพงที่ราคาแต่คุณภาพของตัวรถเนี่ยก็ดีตามด้วยเช่นกันนะครับ และใครหลาย ๆ คนอาจจะกังวลในเรื่องสมรรถนะ หรือว่าการซ่อมบำรุงต่าง ๆ นะครับ แต่ตอนนี้ Ford เขาก็ยืดอายุการรับประกันนะครับ เรียกว่าระบบส่งกำลังต่าง ๆ นะครับ เป็น 10 ปีแล้วกับระยะทาง 150,000 กิโลนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะสบายใจได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามทางเพจ Autospinn ไว้ให้ด้วยนะครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ